เวลาผมจะดูบริษัทบริษัทหนึ่งอะผมก็ต้องผมอะคิดว่าผมมันต้องเข้าใจ business อ่าสินค้าหรือ product ของบริษัทนั้นอะให้ดี ให้แบบผมเข้าใจแบบดีจริงๆอะแล้วผมจินตนาการต่อ
อืม
อันนี้วิธีคิดของผมนะ ผมเข้าใจมันปุ๊บ ผมจินตนาการให้ออกว่าเฮ้ยอีกสิบปีอะอีแบบเนี้ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไง โลกในอีกสิบปี
อืม
โลกในอีกสิบปีข้างหน้าที่ผมที่ผมจินตนาการได้ มันจะมีไอ้ตัวนี้อยู่ในนั้นไหม แล้วมันจะมีคุณค่าหรือมันจะใหญ่แค่ไหน
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าผมมีความรู้สึกลึกๆว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันใช่ ผมมันจะ deep dive ต่อไปลึกๆ ถ้าผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ผมก็คือผ่านเลย เหมือนอย่างที่ผมบอกว่าผมทุกคนรู้ผมถือ Fiverr เนาะ ถูกไหมทุกคนรู้ผมถือ Fiverr ผมตอนที่ผมดู Fiverr แรกๆอะผมไม่เชื่อ ผมไม่เข้าใจเขาไง มีคนมาเชียร์ผมสองคนผมก็บอกว่าบ้าวะใครจะมาใช้วะพอมีผมไปดู ผมมีคนเชียร์นะแล้วผมเริ่มไปดูแล้วผมเข้าใจ product ของเขาอะแล้วผมพยายามจินตนาการว่าอีกสิบปีข้างหน้า product มันจะเป็นยังไงวะ
อืม
เฮ้ยมันมีตัวตนว่ะ แล้วมันจะแบบมีตัวตนที่แบบเป็นส่วนสำคัญของระบบเศรษฐกิจด้วยไง คือคือ
อืม
คือมันไม่ได้เรื่องที่ซับซ้อนอะ
อืม
ฟรีแลนเซอร์มันมา มันลด cost ได้
อืม
เออ มันมี tool อะไรบางหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ทุกอย่างมันเริ่มทำงานออนไลน์ได้มากขึ้น อย่างเงี้ย มันมีอยู่ไม่กี่ตัวแปรพอมันมาจินตนาการว่าอีกสิบปีข้างหน้า
อืม
ผมมองออก ผมมองว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงอะมันกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยผมเห็นว่าโอกาสเนี่ยมันใหญ่มากเลย แล้วผมค่อย deep dive ต่อไปว่า มันเป็นยังไงต่อ แต่ถ้าเกิดว่าผมจินตนาการตัวนี้ไม่ออกผมอย่างที่ผมบอก
อืม
ผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะ แต่ว่าถ้าผมจินตนาการตัวนี้ออกผมไม่อินกับมัน แล้วผมไม่เห็นมันในอนาคตในอีกสิบปีข้างหน้าผมคงต้องผมก็ต้องผ่านไปก่อน
อืม
อาจจะกลับมาดูใหม่ในอนาคตก็ได้ ถ้ามันมีตัวแปรใหม่เข้ามาแต่ว่า ผมว่ามันก็คงแบบ
อืม
ไม่ได้ คือคือมันก็ต้องแบบ
อืม
คือตอนนี้ข้อมูลมันเยอะมากเนาะ critical thinking มันสำคัญนะผมว่ามันมันต้องมันต้องอย่างเงี้ย คือ สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีอ่ะผมว่า คือถ้าเราจะถือหุ้นได้ห้าปีสิบปีอ่ะเราต้องอินกับมันนะถ้าเราไม่อินกับมันเราคงแบบแป๊บเดียวผมไม่ถือเพราะงั้น
อืม
เหมือนที่ทำไมเมฆถือ Tesla ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พอร์ตแล้วถือมาแบบข้ามแบบ ข้าม cycle ที่แบบทั้งลงทั้งขึ้นมาแล้วอะเพราะเมฆอินกับมันไง
อืม ใช่ๆผมอิน
เออถ้าคุณถ้าคุณอินกับมันอ่ะคุณจะคุณจะอยู่กับมันได้นาน แต่ว่าการที่คุณอินกับมันคุณต้องอินให้มันถูกตัวนะ ไม่ใช่อินแบบคุณอินอินตัวที่มันกำลังจะตายก็ที่ผ่านไป
อืม ครับ เฮ้ย แต่มี point หนึ่งที่พี่บอกเมื่อกี้ ก็คือต้องจินตนาการ ไอ้ตรงเนี้ยจริง ๆ ผมรู้สึกว่าผมต้องพัฒนาตรงจุดนี้ เวลาผมไปดูหุ้นตัวใหม่ทีไร พอดูเสร็จปุ๊บ ผมก็จะรีบไปดูเปิดวิเคราะห์คนอื่นเลย แต่แบบไม่หยุดคิดนิดหนึ่งว่าแบบว่า เฮ้ย แล้วเรามองเองเป็นยังไง สิบ ปี ผมว่าการคิดเองนี่สำคัญมากเลยที่ผมอยาก
บางทีผมไม่เรียกผมผมยังแอบเรียกตัวเองว่าเป็น
พัฒนา
imagination investor เลยคือผมจินตผมใช้หลักการของผมคือตอนนี้ผมกลายเป็นว่าผมเป็นจินตนาการนะผมใช้จินตนาการมากมากมากเลยนะในการ ในการที่จะเลือกหุ้นแต่ละตัว แต่ว่าผมผมอธิบายอย่างนี้ การที่คุณจะจินตนาการได้อะคุณที่คุณจะคิดเรื่องอะไรขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งในจินตนาการโลกจินตนาการของคุณอะ คุณอาจจะต้องมี fact หลายๆอันมาก่อนมามาประกอบไง
อืม
คือ
ใช่
คือถ้าคุณมี fact อะไรอันมาประกอบอะแล้วคุณเอา fact นั้นมาประกอบประกอบประกอบเป็นกล่อง แล้วคุณจินตนาการกล่องกล่องนั้นนะ บางทีอะ ถ้าคุณ fact คุณผิดมันจบเลยไง กล่องนั้นสิ่งที่คุณจินตนาการมันจะผิดหมดเลยนะ
ครับ
งั้นนะจุดของการจินกว่าที่คุณจะไปถึงจุดที่มันจินตนาการได้แม่นๆน่ะ คุณอยากจะต้องแบบมาเรียนรู้ว่า fact ที่คุณคิดอะมันถูกหรือมันผิด ถ้าเกิดว่าคุณทำตรงนั้นได้ดีอะ เวลาคุณจินตนาการมันเป็นอนาคตอะมันก็จะแม่น
ครับอืม
เออ มันก็เลยมันกลายเป็นว่า ผมเออบางทีผมก็เรียกว่าตัวเอง แอบแอบเรียกตัวเองว่าเป็น imagination investor แล้ว เพราะว่าแต่ละตัวที่ผมซื้อคือผมต้องจินตนาการมันให้ออก ถ้าผมจินตนาการไม่ออก เพราะว่ามันคือโลกอนาคตไง เราไม่ได้เราไม่รู้ไง
อืม อืม
เราได้แค่จินตนาการมันถูกไหมครับ
แต่มันสำคัญมากเลยนะ เรื่องกับต้องคิด คิดไปเอง ผมอยากพัฒนาตรงนี้จริงๆ โอเค ขอบคุณครับ
บางทีเราก็ bias ผมก็ต้องไปคุยกับเพื่อนเหมือนกันว่ากู bias ปะวะ
อืม
<laughs>
เช็ก เช็ก เช็กอีกทีหนึ่ง
เช็คเช็คเช็ค